สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องObrovePawครับ วันนี้แชมเปี้ยนตัวที่ 50 ของ Wild Rift ก็มาแล้วนะ นั่นก็คือ
I will be the best.
วูคองนั่นเอง โคตรเท่ ว้าว โคตรเท่มาพร้อมกับ skin นะ ก็ไปดูกันได้
I will be the best.
เป็นได้ทั้ง fighter แล้วก็แทงนะ หรือเป็น assassin ก็ได้นะ ถ้าออก damage แรงๆ เดี๋ยวมาดู skill ของเขากันก่อนดีกว่านะ โดยที่ skill แรก skill passive นั่นก็คือ Crushing Blow นะ การโจมตีและ skill ของวูคองนะครับ จะทำให้เป้าหมายติด stack นะครับ เป็นเวลา 5 วิ สูงสุด 5 stack นะ โดย stack เนี้ยจะทำให้วูคองและร่างโคลนสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่เป้าหมายมากขึ้นนั่นเอง skill แรกก็คือ Golden Staff กดใช้จะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปไกลขึ้นและก็แรงขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่วูคองได้ด้วย แต่ถ้าใช้กับ minion จะฟื้นฟูพลังชีวิตแค่ 25%นะครับ skill ที่ 2 นั่นก็คือ Warrior Trickster วูคองนะครับ เมื่อใช้จะล่องหนนะครับ แล้วก็ทิ้งร่างโคลนของเขาในที่ที่เขาจากมานะครับ ซึ่งจะโจมตีตัวศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเพื่อสร้างความเสียหาย skill ที่ 3 ก็คือ Nimbus Strike ซึ่งเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับ พร้อมกับร่างโคลน 2 ตัว ซึ่งจะสร้างความเสียหายกายภาพ โดยที่ถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆกัน 3 ตัวขึ้นไปนะครับ มันก็จะพุ่งแยกกันนะ ตัวเรากับร่างโคลนอีก 2 อัน แต่ถ้ามีศัตรูตัวเดียวมันก็จะทุกตัวพุ่งไปที่ตัวเดียวนะ จะทำให้ร่างโคลนตีเป้าหมายเดิม ซึ่งจะสร้างความเสียหายน้อยลงนั่นเอง และวูคองจะได้รับความเร็วโจมตี 35%เป็นเวลา 4 วินาทีหลังจากการพุ่งนั่นเอง และ ulti ของเขาก็คือไซโคลนนะครับ ก็คือการหมุนตัวพร้อมกระบองนะครับ ได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 30%แล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพ บวกด้วย 8%ของพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูเป็นเวลา 2 วินะครับ ศัตรูที่โดน skill นี้ครั้งแรกจะทำให้ถูกยกขึ้นนะ แล้วก็ skill นี้สามารถใช้ได้ 2 ครั้ง หลังจากร่ายครั้งแรก 8 วินะ และ skill ulti นี่ก็คือสามารถใช้กับ skill 2 ของเขาได้ด้วยนะ ก็คือร่างโคลนก็คือปล่อยร่างโคลนแล้วถ้าเรากด ulti อย่างเงี้ย ร่างโคลนกับตัวเราก็จะมี ulti ใช้พร้อมกัน แล้วก็สามารถใช้ได้อีกครั้งด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดู combo คร่าวๆของวูคอง The Monkey King ลิงน้อยจอมป่วนของเรากันหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูไอเทมแล้วก็ rune กันนะ โดยที่วูคองเนี่ยสามารถเอาไปป่าก็ได้นะ หรือเอาไปยืนเลนก็ได้เหมือนกัน ถ้าไปป่าก็เอา Smite ไป ถ้าไป ยืนเลนก็เอาเป็น Ignite ไม่ก็อัน Ghost ก็ได้นะ เอา Ignite เนี่ยแหละ โดยที่ไอเทมชิ้นแรกที่จำเป็นก็คือ Youmuu's Ghostblade นะ จะทำให้วูคองเนี่ยวิ่งไว แล้วก็ได้รับเจาะเกราะด้วย และชิ้นต่อไปก็คือ Triforce นะฮะหรือ Trinity Force นั่นเอง ก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น แล้วก็การโจมตีทั้งถัดไปเนี่ยตีแรงขึ้น แล้วก็ได้เมื่อตีจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะ เนี่ยจำเป็นสำหรับวูคองมาก เราจะเอาเป็น teleport ไปนะ เพราะว่ามันราคาถูกลงแล้วก็สามารถใช้ได้ แล้ววูคองก็เป็นตัวดันที่ดีด้วย แล้วก็รุนแรงแล้วก็เร็วด้วย ชิ้นที่ 3 นะเป็น Duskblade นะ เอามาเจาะเกราะแล้วก็ทำให้การโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยแหละแรงขึ้นใช้คู่กับ skill ล่องหนของเขาได้ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับวูคองนะ ชิ้นต่อไปออกเป็น Black Cleaver ก็ได้เลยนะ หรือว่าจะออกเป็นเจาะเกราะอีกก็คืออันนี้แหละ สามารถออกอันนี้ก็ได้ อีกอันนะจะเป็นมอก็ได้นะ ถ้าเขามี เวทแรงๆนะ หรือว่าจะออกเป็น GA ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราอยากได้เจาะเกราะเพิ่มก็เอาอันนี้ไปนะ แล้วก็ถ้าอยากได้แบบเอาชีวิตรอดมากกว่าเดิมก็เอา GA ไปก็ได้นะ rune สามารถใช้ได้ 2 อันนะ ก็คือ Conqueror เนี่ยอันหนึ่ง ไม่ก็ถ้าอยาก burst แรงๆ ก็คือ Electrocute นะ แล้วก็ไอเทมเซตไอเทมที่ 2 นะ ก็จะเป็นแบบกึ่งแทงนิดนึงนะ แล้วก็มีดูดเลือดเอาเป็น Black Cleaver ก่อน จะได้ตีแล้ววิ่งไวขึ้น แล้วก็ลดเกราะของอีกฝ่ายนะ อันที่ 2 คือโยมู อันนี้จำเป็นมากเพราะว่าจะทำให้วิ่งไววิ่งไวเพิ่มอีกนะ แล้วก็Death's Dance นะได้ดูดเลือด แล้วก็ ตายยากขึ้น อันนี้ก็ได้เกราะตอนเลือดน้อย แล้วก็อันนี้ก็sustain เพิ่มขึ้นทุกอย่าง อันนี้เราจะเอาเป็น rune Conqueror แทนนะ เพราะว่ามันสามารถทำให้เรามีsustain ที่มากขึ้น แล้วก็ยิ่งสู้นานๆเราก็ยิ่งเก่งด้วย rune เป็นแบบนี้นะ อันนี้เอาไว้ดูดเลือดเพิ่มเหมือนกัน และเซตที่ 3 ก็เป็น เซต Critical นะ ใครอยากเล่นก็เอาไปเล่นได้เหมือนกัน เราวนเอาเป็น Electrocute นะ แล้วก็ตามนี้เลย เริ่มด้วย IE ก่อนเลย หรือว่าเริ่มด้วย Rapid Fire ก็ได้นะ จะได้ตีไกลขึ้นไปอีกนะ สามารถให้สกิลหนึ่งอ่ะแบบยาวเหมือนกับตัว AD Carry เลย <laughs> มีคริ3ชิ้นนะ ก็จะอยู่ที่ 75 ใครอยากเพิ่มคริไปอีกชิ้นก็ได้นะ แล้วก็มีดูดเลือดนะ Bloodthirst ได้ดูดเลือด แล้วก็ GA ไว้กันตายนะ ก็จะประมาณนี้นะ เซตไอเทมของวูคองทั้ง 3 เซต ใครชอบแบบไหนก็ลองไปดูก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อ วูคองนะ1-1ก็ดี teamfight ก็ดีนะ วูคองนะ ตอนต่อเราก็จะพุ่งไปแล้วก็ตบแล้วก็พุ่งหนีออกอย่างนี้ก็ได้นะ อย่างแรกก็คือจะพุ่งไปก่อนก็ได้นะ หรือว่าจะทุบไปก่อนก็ได้ แล้วแต่เราจะมี พุ่งสกิล2แล้วก็ทุบแล้วก็ ulti เสร็จใช่ไหมก็ตีสักพักหนึ่ง หรือว่าใช้สกิลหนึ่งไปด้วยแล้วค่อย ulti อีกรอบหนึ่ง นี่คือ combo ของวูคองนะครับ เนี่ยเห็นปะ stack เต็มแล้วก็สามารถตีได้เรื่อยๆ โดยที่เราจะเนี่ยตีไปก่อน แล้วก็พุ่งสกิล2 ulti เปิบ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  ulti หมดใช่ไหมสกิลหนึ่งพร้อมแล้วก็กด ulti กลาง อีกรอบหนึ่งได้นั่นเอง จะประมาณนี้นะ แบบไว้ป่วน teamfight นี่คือ combo ของวูคองนะครับ ถ้าใครชอบหรืออยากให้ทำคลิปตัวไหน คลิปอธิบาย rune สกิลต่างๆ ของตัวไหนอีกนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ
Reason why we live.